ซีรีส์เกาหลีเรื่อง Bad Guy รักที่สุดเทพบุตรคนเลว แนว ดราม่า โรแมนติก จำนวนตอน 10 ตอนจบ สถานีออกอากาศ SBS เริ่มออกอากาศ 26 พฤษภาคม 2553 ผู้กำกับลีฮอยองมิน เขียนบทคิมแจอึน เรื่องย่อ คิมนัมกิลรับบทเป็นชิมคอนอุกชายหนุ่มที่พยายามลบบาดแผลในวัยเด็กของตัวเอง ด้วยการเป็นคนเลวในวัยเด็กนั้น คอนอุกเติบโตมาในฐานะครอบครัวยากจนและมีพ่อหูหนวกความฝันสูงสุดของคอนอุกตอนนั้นมีเพียงแค่หาเงินมาซื้อเครื่องช่วยฟัง ให้กับพ่อเท่านั้นแต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของเขาต้องพลิกผัน เมื่อคอนอุกถูกนำตัวให้ไปอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่ในฐานะฮงแทซอง ลูกชายที่เกิดกับภรรยาลับๆของประธานบริษัทแห่ชินกรุ๊ปผู้ร่ำรวย แม้ช่วงแรกคอนอุกผู้ไร้เดียงสาจะไม่เข้าใจว่าทำไม ตัวเองต้องมาอยู่ที่นี่แต่ความเอื้ออาทรของสองสามีภรรยาประธานเหชินกรุ๊ป และการเลี้ยงดูแบบลูกคุณหนูก็เริ่มทำให้เขารู้สึกเป็นมิตร กับครอบครัวนี้มากขึ้นทีละนิด แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกอีกครั้ง เมื่อวันหนึ่งผลตรวจ DNA พิสูจน์ออกมาว่าเขาไม่ใช่ลูกชายตัวจริง ของประธานแห่ชินกรุ๊ปพวกเขาเดินทางไปรับฮงแทซองตัวจริงกลับมาและไล่ฮงแทซองตัวปลอมออกไปจากคฤหาสน์อย่างไม่ใยดี ค่ำคืนที่โหดร้ายคืนนั้น นอกจากจะทำให้คอนอุกตกจากตำแหน่งทายาทผู้สืบทอดแห่ชินกรุ๊ปแล้ว เขายังมองเห็นภาพพ่อและแม่แท้ๆของเขาตายไปต่อหน้าต่อตาสิ่งนี้กลายเป็นบาดแผลที่ติดตราตรึงมาจนโต วันเวลาผ่านพ้นไปนานพอที่บางคนจะลืมไปว่าณคฤหาสน์แห่ชินกรุ๊ปเคยมีฮงแทซองตัวปลอมอาศัยอยู่ คอนอุกผู้ชายที่มีชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายตั้งแต่เล็กเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มหล่อที่ไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใดๆในโลก เขาหาเลี้ยงชีพด้วยอาชีพ สตันท์แมนในโรงเรียนสอนเอ็กชั่นเชี่ยวชาญการเสี่ยงภัยทั้งบนฟ้าบนบกและในน้ำ อยู่มาวันหนึ่งคอนอุกได้เข้าฉากกระโดดร่มลงมาจอดฉุกเฉินบนเรือยอชต์ส่วนตัวของสองพี่น้องแห่ชินกรุ๊ปฮงแทราและฮงโมเน ปรากฏว่าฮงโมเนน้องสาวคนเล็กผู้ไร้เดียงสาเกิดประทับใจเสน่ห์ของเขาตั้งแต่แรกเห็น ในสายตาของโมเนเธอมองว่าคอนอุก คือพรหมลิขิตของเธอที่หล่นลงมาจากฟ้า แต่ในสายตาของคอนอุกเธอทั้งสองคือเชือกที่หย่อนลงมาจากฟ้าที่ให้เขาได้ป่ายปีนกลับไปสู่ ที่ที่เขาเคยอยู่ต่างหาก และสังเวียนการแก้แค้นเพื่อแย่งชิงแห่ชินกรุ๊ปกลับคืนมาของผู้ชายเลวๆคนหนึ่งก็เริ่มขึ้นโดยใช้ความรักอันตราย ของสองพี่น้องเป็นฉากบังหน้าฟากฝั่งมุนแจอินพื้นเพของเธอคือหญิงสาวที่เรียนเก่ง สอบได้ที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงและทำงานเป็นที่ปรึกษาแกลเลอรี่ศิลปะ ให้กับแห่ชินกรุ๊ปแจอินมีคุณสมบัติเพียบพร้อมแต่ขาดเพียงแต่เงินและจากคุณสมบัติข้อเดียวที่ขาดไปนี้ก็ทำให้เธอถูกแฟนหนุ่มปฏิเสธ ไปแต่งงานกับผู้หญิงที่ร่ำรวย ความแค้นใจนี้ส่งผลให้แจอินตั้งปณิธานไว้ว่าเธอจะต้องจับลูกชายคนรวยมาเป็นสามีให้ได้ และเป้าหมายที่แจอินเล็งไว้คือฮงแทซองทายาทลับๆของแห่ชินกรุ๊ปที่เธอไม่เคยแม้แต่เห็นแม้แต่ใบหน้า แต่แจอินมั่นใจว่า เธอสามารถใช้ฐานะคนสนิทของคุณนายแห่ชินกรุ๊ปไต่เต้าจนแต่งงานกับเขาได้แต่ด้วยความเข้าใจผิดกลับคิดว่าคอนอุก bad boy ที่สิ้นไร้ไม้ตอกคือแทซองเธอจึงพยายามจับเขาแทนแต่ต่อมาแจอินได้เจอกลับฮงแทซองตัวจริงระหว่างที่ติดต่องานที่ญี่ปุ่น และเขากำลังเศร้าโศกกับการตายของซอนยองหญิงสาวที่รักแจอินคิดจะช่วยที่จะเติมเต็มใจที่ว่างเปล่าของเขา ด้านคอนอุก ที่เข้าไปสมัครเป็นพนักงานในแห่ชินกรุ๊ปก็ถูกส่งตัวมาญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน และที่นั่นทั้งสามคนเผชิญหน้ากันอย่างช่วยไม่ได้ และที่นั่นแทซองที่รู้จักคำว่ารักอีกครั้งกับแจอิน แทซองจึงต้องลุกมาต่อสู้เพื่อรักษาทั้งครอบครัวและความรักที่ bad guy อย่างคอนอุก กำลังจะแย่งชิงไป คอนอุกทำให้แจอินเข้าใจผิดว่าเขารักสองพี่น้องตระกูลฮงเพราะความร่ำรวย เมื่อคอนอุกเดินหน้าที่จะแก้แค้นตระกูลแห่ชินกรุ๊ป ด้วยการทำให้สองพี่น้องฮงแทราและฮงโมแนหลงรักตนเขาทำให้สองพี่น้องขัดแย้งกันแต่แจอินรู้ความจริงที่เขาทำเพราะอยากแก้แค้น แจอินจึงขอให้คอนอุกยุติความแค้น เธอสารภาพว่าเธอรักเขา เพราะคอนอุกก็รักแจอินเช่นเดียวกัน คอนอุกจึงคิดหยุดแก้แค้น แต่เรื่องกลับพลิกผันเมื่อคุณนายแห่ชินกรุ๊ปบอกความจริงว่าเขากำลังแก้แค้นและทำร้ายพี่น้องของตัวเอง เพราะเขาคือฮงแทซองตัวจริง เพราะผลตรวจ DNA เธอเป็นคนทำขึ้นมาเอง เพื่อที่แห่ชินกรุ๊ปจะเป็นของเธอต่อไป คอนอุกรู้สึกเสียใจที่ทำร้ายพี่น้องของตัวเอง ทำให้เขาไม่ยอมบอกฮงโมเนที่หลงรักเขาหัวปรักหัวปำ โมเนบุกเข้าไปยิงคอนอุกในวันที่คอนอุกจะขอแจอินแต่งงาน แจอินและคอนอุกไม่ได้เจอกันเพราะความรู้สึกผิดที่ทำร้ายน้องและไม่อยากให้น้องต้องเสียใจว่าเขาคือพี่ชาย เขาจึงยอมตายชดใช้ความผิดจุดจบของ Bad Guy กลายเป็นโศกนาฏกรรมของเรื่อง มาร่วมติดตามความรักและความแค้นไปกับ Bad Guy รักที่สุดเทพบุตรคนเลว นักแสดงนำ คิมนัมกิลเป็น ชิมคอนอุก ฮันกาอินเป็น มุนแจอิน โอ ยอนซูเป็น ฮงแทรา คิมแจวุคเป็น ฮงแทซอง ซีรีส์เก่าในดวงใจที่น่าดู ลิงก์ดูซีรีส์อยู่ใต้คลิปค่ะ ข้อมูลจากเคซีรีส์เสียงอ่านภาษาไทยจาก Google ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ